สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูใน CAMPZZZ Gaming กลับมาอีกครั้งกับคลิปแนวแนว Final Fantasy ภาค สิบห้า กันครับ เพราะว่าอีกประมาณ แปด วันครับ Final Fantasy ภาค สิบห้า กำลังจะวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็มีข่าวคราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Final Fantasy ภาค สิบห้า มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันครับ ก็คลิปนี้จะเป็นรายละเอียด Patch Day One ของ Final Fantasy ภาค สิบห้า ครับ ก็จะเพิ่มอะไรกันบ้างครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า Patch Day One คืออะไร มันก็คือ Patch ที่แบบว่า พอเราโหลดเสร็จแล้ว แล้วมันจะมี Patch Day One มันแบบว่า คือพูดง่ายๆเวลาโหลดเสร็จมันจะมี ตัว patch เข้ามาให้โหลดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง Patch Day One นะครับ ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่ามันจะแก้ไขในหลายๆจุด แล้วก็เพิ่มในหลายๆส่วน ซึ่ง ต้องเข้าใจก่อนครับว่าแผ่นที่ให้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรเลย คือให้ไปแล้วมันมีข้อมูลเก่าอยู่ แล้วก็มันไม่ได้อัปเดต แต่ว่า Patch Day One มันจะอัปเดตให้มันทันล่าสุด เนื่องจากว่าทางผู้พัฒนาคือเพิ่งพัฒนาเสร็จอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีอยู่หก หกอย่างด้วยกันครับ ในรายละเอียด Patch Day One นะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันแรกครับ ปรับมุมมุมกล้องได้ มุมกล้องได้นี่คือแบบ อาจจะปรับมุมมองที่เราดูแบบว่าไม่ค่อยเคลียร์ แล้วก็เราสามารถปรับซ้ายปรับขวาปรับหน้าปรับหลังได้ อันนี้เราไม่รู้ครับว่าตัวปรับมุมกล้องมุมกล้องได้เนี่ยมัน ปรับได้เองหรือว่าเกมปรับให้อัตโนมัติ หรือว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับปรับมุมกล้อง อันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องดูต่อไปนะครับ อันที่สองคือเพิ่มระบบ Wait Mode จริงๆครับ Wait Mode เนี่ยมันเป็นระบบรอให้เราตัดสินใจก่อนว่าเราจะใช้อะไร แล้วมันก็ เคยปล่อยมาแล้วครั้งหนึ่ง ดูพวกคลิปที่ ปล่อยแบบแนวแนว demo มันก็มีนะ Wait Mode เนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะทำให้ Wait Mode เนี่ยมันสมดุลและก็มันเสถียรมากขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้ต้องรอดูต่อไปครับว่า Wait Mode เนี่ยมัน มันจะเป็นยังไง แต่ว่า ถ้าคนเล่นแบบว่าไม่ค่อยชำนาญมากครับ ก็ต้องเอา Wait Mode เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ ต่อไปครับ Monster Whistle มันคืออะไร อันนี้คือข้อมูลจากทาง Final Fantasy นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ Monster Whistle ก็ดูต่อไป <laughs> อันที่สี่ อันนี้แน่นอนครับ ก็หลายคนเคยเห็นมาบ้างแล้วครับ เพิ่มฉาก ซี จี จาก Kingsglaive และตัวอย่าง ซี จี Omen เข้ามาในเกม Final Fantasy ภาค สิบห้า ซี จี Omen ซี จี Kingsglaive คืออะไร มันก็คือตัว Trailer ในเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันครับ แล้วก็มาเข้าใน Final Fantasy ภาค สิบห้า อีกทีหนึ่ง คือเข้าไปในตัวเกมให้ดูซ้ำดูซากอะ <laughs> แต่ก็ดีครับ เพราะว่าเราจะได้รู้แล้วก็ ความคิด ความแบบความรู้สึกในการดูเนี่ยมันจะต่อเนื่องทันทีครับ อ่า ต่อไปครับ เพิ่มระบบสะสมจากการเก็บไอเทมในตัวเกม เช่นปลาที่ตกได้ แล้วก็ภาพถ่าย ตรงนี้นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าทาง Square Enix นี่เขาคิดอะไรครับ แต่ว่าการที่เก็บปลาที่ตกได้มันก็เป็นคอลเลกชันไง บางคนเขาชอบสะสมไงก็เอาปลาที่ตกได้ไปเก็บเป็นคอลเลกชันไป แล้วภาพถ่ายก็ถ่ายไปถ่ายมาตรงนี้เรื่องภาพถ่ายเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีในฟังก์ชันที่ หก ครับว่าภาพถ่ายมันสำคัญยังไงครับ เพราะว่าอันที่ หก ครับ คือเพิ่มระบบ social คือเราสามารถแชร์รูปถ่ายที่ถ่ายโดยพรอมโตลงใน Facebook และ Twitter ได้ ผ่านทาง SharePlay คืออย่างนี้ครับ เรากับถ่ายภาพใน Final Fantasy ภาค สิบห้า ใช่ไหมถ่ายเสร็จโอเค แล้วมันก็จะขึ้นเป็น มันไม่ได้ขึ้นเป็น screenshot ซะทีเดียว แต่ว่ามันขึ้นเป็นภาพนิ่งแล้วให้เรากดปุ่มแชร์ แล้วมันก็จะอัปโหลดได้ไง มันเป็นอย่างนี้ครับ คือมันจะมีหน้าแบบว่า SharePlay ไม่ใช่หน้า SharePlay เดี๋ยวมันเป็นหน้าที่พร้อมให้เรากด screenshot ลงไปครับ แล้วสั่งแชร์ มันอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จบลงนะครับสำหรับรายละเอียด Patch Day One ของ Final Fantasy ภาค สิบห้า ครับ มาแบบเร็วๆ <laughs> ไม่ยืดยาดอะไรครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้